ซื้อร้านนี้แหละเพราะว่าเวลาถูกอะเราแทบไม่ต้องนี่เลยอะ เหมือนเขารู้งานอะ capture แล้วกด6ค่ะ capture แล้วกด6นะคะ capture แล้วกด6ค่ะ6มาล้านเปอร์เซ็นต์ capture แล้วกด6เน้นที่67นะคะ67และ37เม็ดเดียววันนี้หนูให้น้ำหนักไปที่67นะคะ capture แล้วกด6ค่ะ6มาล้านเปอร์เซ็นต์ เป๊ะปังเวอร์วังอลังการงานสร้างนะคะ ใครจะเข้ากลุ่มนะคุณแม่เดี๋ยวรอสักครู่วันนี้หนูให้บูชากำไรเศียรพญานาคสีเงินสีทองหนูให้เข้ากลุ่มด้วยหนูแถมจี้ไข่ให้ด้วยนะคะ capture ช่วยกด6ใครกด6ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อ capture แล้วกด6ค่ะ โอเค6มาล้านเปอร์เซ็นต์รูด2ตัวรับตังค์แน่นอนวันนี้ ลด นะคะ อ่ะ โอเคเนาะ ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่เนาะ นะคะได้อยู่นะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดแชร์ด้วยก็ขอให้ได้กลับไปเป็นเงินเป็นทองร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่านะคะ